เห็นแฟนเอาผลไม้มาเลยถามแฟนว่าแตงโมจะเอามาทำกับข้าวเหรอ แฟนบอกไม่ใช่อะแตงโมก็มาหั่นกินแบบนี้นี่แหละ แล้วจะให้ถ่ายตอนกินแตงโมทำไมวะเนี่ย ส่วนแอปเปิลนะเอามาทำเป็นน้ำหมักทุกคน วันนี้แฟนบอกจะทำซี่โครงหมูย่างซอสหมักสูตรลับว่างั้น สูตรลับมาก แต่ให้ถ่ายไว้ทุกขั้นตอน นี่งงมากเลยทุกคน เอาซี่โครงออกมาแล้ว จากนั้นใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มให้เป็นรู แล้วก็ราดด้วยน้ำหมักที่ทำไว้ หมักไว้ 2 ชั่วโมงในตู้เย็น จากนั้นก็เอามาห่อฟอยล์เพื่อที่จะเอาไปย่าง ย่างไปย่างมาผ่านมา 2 ชั่วโมงก็ยังไม่ได้กิน เห็นแฟนหยิบซี่โครงออกมา ก็เลยถามแฟนว่ากินได้แล้วใช่ไหม แฟนบอกยังไม่ได้ ต้องย่างต่ออีก 2 ชั่วโมง ย่างจนพระจันทร์โผล่ขึ้นมายิ้มถึงจะได้กิน ได้ชิมแล้วนะ รสชาติ ไปกินหมูย่างธรรมดาดีกว่าเถอะ ไม่แตกต่างกันหรอกทุกคน
ขอบคุณครับ